ครับก็ เอ่อวันนี้เราก็จะประกาศ
รถก็ไม่มา
กินเลยเป๊กเป๊กเป๊กกินได้ลูกเป๊กเป๊กกินได้ทุกคน
โพธิยาโมเลสัพยานังนันทิวัฒโนเอวัง
รถได้เปล่าไงมันติดเป็นแบบลอยเนี่ย
ที ยุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสเน